รุ่งราวีศิษย์สองพี่น้อง มวยซ้ายดุดันวัย 28 ปีจากอุบลราชธานี กลับมาสานต่อฟอร์มร้อนแรงบนเวทีระดับโลก คราวนี้สลับมาโชว์ในกติกาคิกบ็อกซิ่งดวลกับทางด้านบ็อกดันชูมารอฟ นักสู้ฝีมือร้ายกาจวัย 27 ปีจากบัลแกเรีย ที่กำลังฟอร์มฮอตไล่ต้อนคู่ชกแบบไม่ครบยกมา 2 ไฟต์รวด โดยจะซัดกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นไลท์เวท 155-170 ปอนด์ในศึก ONE Fight Night 22 ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยลุมพินีรามอินทราในวันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคม เวลา 7 นาฬิกา รุ่งราวีได้เปิดค่ายมวยศิษย์สองพี่น้อง ซึ่งเจ้าตัวใช้เป็นสถานที่ในการฝึกซ้อมต้อนรับการมาเยือนของสื่อมวลชน เพื่อทำกิจกรรม Open Workout ซ้อมโชว์ความฟิต ล่าสุดบรรดาสื่อมวลชนได้เก็บภาพอย่างเป็นกันเอง รุ่งราวีได้เปิดใจถึงความพร้อมล่าสุดก่อนชกกับบ็อกดัน ว่าตนได้เตรียมความพร้อมเตรียมร่างกายมาอย่างเต็มที่ ไม่หวั่นแม้ต้องเปลี่ยนมาสู้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกในรอบหลายปี นอกจากนี้ยังได้สิทธิชัยศิษย์สองพี่น้อง รุ่นพี่ร่วมค่ายคนเก่งเข้ามาติวเข้มอีกทาง ขณะที่คู่ชกในไฟต์นี้อย่างบ็อกดันกำลังฟอร์มเข้าฝักไม่แพ้กันทำให้รุ่งราวีต้องระมัดระวังรัดกุมเป็นพิเศษ โดยเจ้าตัวพร้อมงัดประสบการณ์คิกบ็อกซิ่งที่สะสมเอาไว้ ออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ ซึ่งถ้าทุกอย่างเป็นใจ ตนก็หวังปิดเกมคู่ชกเร็วให้ได้เช่นกัน ผมศึกษาเทปการชกของบ็อกดันมาตลอด โดยเฉพาะใน 2 ไฟต์หลังของเขา ซึ่งสามารถเอาชนะน็อกคู่แข่งได้ทั้งหมด เขาเป็นนักสู้ที่มีความแข็งแกร่ง และเข้าออกได้รวดเร็วมาก ส่วนจุดอ่อนของเขาคือเวลาชก มักเปิดช่องว่างให้เห็น ผมจึงเตรียมแผนโต้กลับเอาไว้แล้ว ไฟต์นี้มีความมั่นใจ เนื่องจากฟิตซ้อมมานาน ถ้าไฟต์นี้มีโอกาสและทุกอย่างเป็นใจ พร้อมเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ให้ได้เลย ในอดีตรุ่งราวีเคยผ่านประสบการณ์ชกคิกบ็อกซิ่งมามากกว่า 15 ไฟต์ในการแข่งขันที่ประเทศจีน โดยครั้งนี้จะเป็นการหวนมาต่อสู้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ 5 ปี เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าตนเองสามารถไปได้สุดทุกทางในการแข่งขันมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งบนเวทีระดับโลก ONE สำหรับศึก ONE Fight Night 22 นอกจากรุ่งราวีแล้ว ยังมีตัวแทนนักกีฬาไทยขึ้นสังเวียน ให้ร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจถึง 3 คน ได้แก่สินสมุทรกลิ่นมี ทองพูนพีเคแสนชัย และโนแอลกองซอง นักสู้สาวแกร่งลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส นอกจากนี้ยังมีคู่ชกอื่นๆอีกมากมาย ที่จะเข้ามาเสริมความมัน ให้สมกับการแข่งขันระดับโลกที่แฟนกีฬาการต่อสู้เฝ้ารอคอย แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนาม ผ่านทางไทยทิเก็ตเมเจอร์ คู่แรกเริ่มเวลา 7 นาฬิกา รับชมทางโซเชียลมีเดียวัน และรับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD เริ่มเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ